10 หมู่บ้านที่แปลกไม่เหมือนใครที่สุดบนโลกใบนี้ ถ้าให้คุณนึกถึงหมู่บ้านแปลกๆในประเทศไทย คุณคงนึกภาพไม่ออกว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าแปลกดี แต่สำหรับหมู่บ้านหลายๆแห่งบนโลกใบนี้ มีความแปลกที่ไม่เหมือนที่ไหนบนโลก ซึ่งวันนี้hon hot ขอหยิบยกมาให้ทุกท่านได้ชม 10 หมู่บ้าน ลองมาดูกันว่า คุณจะรู้จักหมู่บ้านที่แปลกกว่านี้อีกหรือไม่ 1. หมู่บ้านแห่งการหลับไหล ชาวบ้านจำนวนถึง1 ใน 4 ของหมู่บ้านคาราซี ในประเทศคาซัคสถาน ต้องเผชิญกับโรคลึกลับที่ส่งผลเกี่ยวกับการนอนของพวกเขา โดยอาการป่วยนี้เริ่มเกิดขึ้นกับผู้คนในหมู่บ้านตั้งแต่ปี 2013 ซึ่งมีผลทำให้พวกเขานอนหลับในเวลากลางวัน และต้องตื่นมาพร้อมกับอาการคลื่นไส้ ปวดหัว และจำอะไรไม่ได้ ผลจากการตรวจสอบอากาศ น้ำ อาหาร และพื้นที่อยู่อาศัยมากกว่า 20,000 การทดสอบ ไม่พบสาเหตุของปัญหานี้แม้แต่น้อย ทำให้ผู้คนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า ปัญหาอาจไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน แต่อาจมาจากเหมืองยูเรเนียมร้างเก่าแก่ของโซเวียต ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็เป็นได้ 2. หมู่บ้านที่ชุ่มฉ่ำที่สุด ประเทศอินเดีย พื้นที่เขตมอซินรัมในประเทศอินเดีย ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีฝนตกมากที่สุดในโลก ซึ่งวัดปริมาณน้ำฝนได้ 467 นิ้วต่อปี ถ้าเทียบกับพื้นที่จังหวัดระนอง ที่มีฝนตกมากที่สุดในประเทศไทย ยังวัดปริมาณน้ำฝนได้ 157 นิ้วต่อปีเท่านั้น ซึ่งผู้คนที่ทำงานในหมู่บ้านเขตนี้จะต้องสวมชุดกันฝนที่ทำจากไม้ไผ่และใบกล้วยตลอดเวลา 3. หมู่บ้านที่ผู้คนมีไตข้างเดียว ไม่ใช่เพราะกรรมพันธุ์หรือโรคร้ายใดๆ แต่เป็นเพราะความยากจนของชาวบ้าน ในหมู่บ้านฮุก ที่บังคับให้พวกเขาต้องขายไตของตนเอง โดยจะมีนายหน้าขาประจำเข้ามาคัดเลือกชาวบ้านที่สุขภาพดี เดินทางไปยังอินเดียใต้ เพื่อทำการผ่าตัดไต ชาวบ้านบางคนโดนหลอกว่าจริงๆ แล้วมนุษย์ต้องการไตแค่ข้างเดียว หรือไม่ก็หลอกว่าเดี๋ยวไตก็งอกกลับมาใหม่ได้ ส่วนบางคนที่ไม่ยินยอมก็ถูกลักพาตัว และบางคนก็ถูกฆ่าเพื่อขโมยไตทั้งสองข้าง จนทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีฉายาว่า Kidney Village หรือหมู่บ้านไต ฟังดูแล้วสยองจริงๆ ค่ะ 4. หมู่บ้านที่สร้างพระอาทิตย์เอง วิกาเนลล่าคือหมู่บ้านเล็กๆที่มีประชากรราว 200 คนในอิตาลี ที่ตั้งอยู่ก้นของหุบเขาลึกแห่งหนึ่ง และด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ภายในเงาของหุบเขาที่สูงชันทำให้ชาวบ้านจะไม่เจอแสงแดดนานติดต่อกันถึง 3 เดือนในช่วงฤดูหนาว วิธีแก้ไข วิศวกรและสถาปนิกท้องถิ่นจึงช่วยกันออกแบบกระจกบานใหญ่ขนาด 40 ตารางเมตร หนักกว่า 1.1 ตัน เพื่อสะท้อนแสงอาทิตย์เข้ามาในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไปราว 1 กิโลเมตร จนได้แสงแดดครอบคลุมพื้นที่ราว 250 ตารางเมตร นาน 6 ชั่วโมงต่อวัน 5. หมู่บ้านที่ไม่มีประตู หมู่บ้านชานิ ชิงนาปุระ ที่มีผู้คนอาศัยราว 300 หลังคาเรือนแห่งนี้ ไม่มีบ้านที่มีประตูแม้แต่หลังเดียว ไม่เว้นแม้แต่สถานศึกษา หรือธนาคารที่จะเก็บเงินสดไว้ในตู้คอนเทนเนอร์ เช่นเดียวกับของมีค่าอื่นๆ ปัญหาหลักของชาวบ้านที่นี่คือ ไม่มีประตูไว้เคาะเรียก เวลาที่มีคนไปมาหาสู่กัน ซึ่งต้องใช้การตะโกนแทน ส่วนเรื่องความปลอดภัยนั้น พวกเขามองว่าไม่จำเป็น เพราะมีความเชื่อความศรัทธาต่อเทพชานิที่เป็นเทพแห่งดาวเสาร์ 6. หมู่บ้านที่ทุกคนเป็นโรคความจำเสื่อม มีชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้กับอัมสเตอร์ดัมที่มีชื่อว่า Dementia Village ซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมาให้กับผู้ป่วยอัลไซเมอร์และผู้มีปัญหาทางความจำอื่นๆราว 152 คน โดยหมู่บ้านแห่งนี้ถูกออกแบบมาให้เหมือนกับหมู่บ้านปกติ แต่จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วย อย่างเช่น ร้านค้าฟรี ภัตตาคารฟรี และมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นที่นี่ยังมีโรงละคร สวนสาธารณะ ที่ทำการไปรษณีย์อีกด้วย 7. หมู่บ้านสีน้ำเงิน ในฤดูใบไม้ผลิปี 2011 ผู้บริหารของ Sony Pictures ต้องการเปลี่ยนหมู่บ้านยุสคาที่มีสีขาวให้กลายเป็นสีน้ำเงิน เพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง The Smurf เนื่องจากไม่มีอะไรต้องเสีย แถมยังได้เงินก้อนแถมมาอีกต่างหาก ชาวบ้านจึงลงมติเป็นเอกฉันท์ให้โซนี่เปลี่ยนหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านสเมิร์ฟด้วยสีน้ำเงินจำนวน 1,100 แกลลอน โดยหลังจากนั้น 6 เดือน ทางโซนี่ได้เสนอจะทาสีขาวกลับให้เหมือนเดิม แต่พวกเขาไม่ต้องการแบบนั้นอีกแล้ว หมู่บ้านแห่งนี้จึงกลายเป็นสีน้ำเงินนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา 8. หมู่บ้านที่ทุกคนรู้จักวรยุทธ์กังฟู ประเทศจีน การซีตง หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ลึกในเทือกเขาเทียนซู ทางตอนกลางของจีน เป็นที่รู้จักของชาวโลก เนื่องจากชาวบ้านทุกคนเป็นผู้รอบรู้ในศิลปะการต่อสู้กังฟูเป็นอย่างดี มีสองทฤษฎีที่อธิบายความเป็นมาของเรื่องนี้คือ เหตุผลแรกคือในสมัยก่อน ชาวบ้านมักถูกโจมตีจากสัตว์ป่า อย่างพวกเสือหรืองูที่เข้ามาขโมยกินสัตว์เลี้ยง อีกเหตุผลหนึ่งคือ การถูกปล้นบ่อยครั้งจากหมู่บ้านข้างเคียง พวกเขาจึงต้องเชิญปรมาจารย์ด้านการต่อสู้มาสอนให้กับชาวบ้านทุกคนจนสืบทอดมาถึงปัจจุบัน 9. หมู่บ้านคนแคระ หยางซี หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ได้สร้างความงุนงงให้กับนักวิทยาศาสตร์มานานหลายทศวรรษ เพราะ 40% ของชาวบ้านที่นี่ตัวเตี้ยกว่าคนปกติทั่วไป โดยชาวบ้าน 36 จาก 80 คนเป็นคนแคระ จากปากคำของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่า ในอดีตที่ผ่านมา หมู่บ้านแห่งนี้เป็นปกติสุขดีทุกอย่าง จนกระทั่งเกิดโรคลึกลับ ที่ส่งผลให้เด็กอายุราว 5-7 ขวบหยุดโต โดยมีความสูงเท่าเดิม บางส่วนก็ทุกข์ทรมานจากความพิการในรูปแบบต่างๆ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงของโรคลึกลับนี้ 10. หมู่บ้านที่ไม่มีถนน หมู่บ้านกรีทูนที่เก่าแก่เกือบ 800 ปีแห่งนี้ อาจเป็นหมู่บ้านในฝันของใครหลายๆคน ที่อยากใช้ชีวิตแบบพอเพียง เรียบง่าย สงบสุข เพราะที่นี่ไม่มีถนน มีแต่คลองที่สวยงามเชื่อมต่อกัน และมีสะพานมากถึง 176 แห่ง รถยนต์จะไม่สามารถเข้ามาถึงที่นี่ได้ ทุกคนจะต้องใช้เรือ และต้องเป็นเรือที่ไม่มีเครื่องยนต์อีกด้วย และไม่แปลกใจเลยว่า ที่หมู่บ้านแห่งนี้จะได้ฉายาว่าเวนิสแห่งเนเธอร์แลนด์ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook Fanpage และ Facebook ส่วนตัวของแอดมินที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ